สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้แม่ทิพย์พาเข้าสวนจ้ะสิมาเก็บผักจ้ะเพื่อนๆ ผักตัวนี้ก็เป็น ผักกาดห่อจ้ะ ผักกาดห่อแต่ว่าเขาขึ้นดอกเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าดอกนี่ ไปลวกแซ่บแท้เด้อจ้ะเพื่อนๆ ดอกผักกาดนี่จ้ะ เขาขึ้นอันนี้ แม่ทิพย์ก็สิ เก็บตัวนี้ก่อนจ้ะ แบบว่า เขาบ่ห่ออันเดียวแม่จ้ะ เขาห่อแบบว่า ต้องแบบว่าซอยเขาแม่จ้ะ แต่ว่าจั่งซี้แม่ทิพย์ก็เก็บไป ลวกกินแซ่บคือกันจ้ะ นี่จ้ะ ดอกข้างบนม้วนเนี่ย เก็บลวกนี่โอ้ยแซ่บ เฮ็ดแกงส้มก็แซ่บจ้ะเพื่อนๆ ดอกม้วน เก็บผักในสวนจ้ะ สวน สวนผัก เฮาปลูกกินเอง กินผักที่ปลูก ปลูกผักที่กินจ้ะ ไอ้ถ้าเหลือไอ้แบบว่า มันหลงมันเหลือก็สิ เอาไปให้ไก่แม่จ้ะเพื่อนๆ เก็บก่อนจ้ะ ผักกาดห่อแต่ห่อแบบใดบุ เนี่ยจ้ะ ก็ สิเอาแต่ตัวข้างในมันข้างนอกก็สิเอาไปให้ไก่เนาะ ไปให้ไก่เขากิน เพลินๆแม่จ้ะแม่ทิพย์ก็สิเอาแต่แค่ข้างในเขา โตข้างนอกก็สิไปให้ไก่ อืม มึงเขาขึ้น ช่วงนี้บ่อึดผักกินจ้ะ ผักช่วงนี้หลาย มันเป็นผักปลอดสารมันก็จะแบบว่า อ่า เป็นอันนี้แน่จ้ะเพื่อนๆเป็นแบบจั่งเสีย เพราะว่าผักบ่ได้ใส่หยังเลยบ่ได้ปรุงแต่งอีหยังแม่จ้ะเพื่อนๆก็สิเหลือแต่แค่ข้างในมันไว้ บางครั้งมันก็บ่แม่นหนอนเด้อจ้ะเพื่อนๆมันเป็นตัวแมงนี่จ้ะเนี่ยตัวแมงนี่ บางครั้งอะ สิเอาไปให้ไก่ คันเหลือก็สิเอาไปกิน ให้ไก่แน่ก็ของกินแน่นะ เนี่ย ปลูกผักที่กินกินผักที่ปลูกจ้ะเพื่อนๆ ก่อน จั่งซี้แม่ทิพย์ก็สิเอาไปให้ไก่แม่จ้ะ เก็บไปให้เขา เสีย จั่งซี้ เหลือนิดๆหน่อยๆก็ของก็สิเก็บไปกิน จั่งซี้ เขาแตกกิ่งก้านสาขาออกน้อยๆแน่ๆจั่งซี้ ผักกาดขาวแต่ว่ามันบ่ค่อยห่อแม่จ้ะเพื่อนๆเพราะว่าแม่ทิพย์บ่ได้ห่อให้เขานะปล่อยเขาธรรมชาติ เขาก็ห่อมั่งบ่ห่อมั่ง ปีกายหลายหลายจ้ะ แม่ทิพย์ปลูกผักกินเอง เนี่ย เป็นแมง เป็นแมงสิจ้ะ ที่เขามาเขาเขากินผักคือกัน ก็แม่ทิพย์ก็สิเก็บออก ก็เหลือก็สิไปให้ไก่ ประมาณนั้นแหละจ้ะ ไก่ก็มักกินผักคือคนจ้ะ นู่นนี่ก็สิไปให้ไก่ แบ่งกันกิน <laughs> นี่เสีย ไปให้ไก่จ้ะ เก็บออกให้มันโล่งเนี่ยมันอันนี้หลาย เมื่อวานแม่ทิพย์ก็เก็บเอ่อบรอกโคลี บรอกโคลีขึ้นงามๆเก็บออก ให้ไก่ ทั้งให้คนทั้งให้ไก่จ้ะเพื่อนๆ ทั้งให้คนทั้งให้ไก่ ผักปลอดสาร เอ่อแต่ว่า ปลอดสารอยู่จ้ะแต่ว่าอันแม่ทิพย์ใส่ปุ๋ยอันนั้นจ้ะเพื่อนๆปุ๋ยขี้ม้าจ้ะเอาขี้ม้ามาใส่ แบบว่าช่วงหน้า หมดฤดูการปลูกแม่ทิพย์ก็เอาปุ๋ยขี้ม้ามาลงแม่จ้ะรองพื้น ดินแล้วก็ไถกลบแม่จ้ะ จั่งซี้ ไปไกลซะ เต็มถังเลยจ้ะไปให้ไก่ เก็บไปให้ไก่ เก็บไปเขากินจ้ะ ไปเขากิน ไก่กินผัก ทีหนึ่ง ถ้าตัวใดแบบว่า มัดเขาไว้เขาห่ออยู่นะจ้ะเพื่อนๆถ้าถ้าถ้ามัดเขาไว้ถ้าบ่มัดน่ะ เขาจังบ่ห่อแม่จ้ะ ต้องมัดเขา ตัวนี้เป็นเพี้ย